สวัสดีค่ะ ไข่มุกจากบริษัท Complete Industrial Service ค่ะ เราเป็นอันดับหนึ่งด้านมีด Safety Cutter วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะว่ามีด Safety Cutter คืออะไร และมันมีประเภทอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการใช้คัตเตอร์เครื่องเขียนทั่วไป มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ทั้งการเปลี่ยนใบมีด การเปิดใบมีดทิ้งไว้ หรือจากการใช้งานตัวมันเอง เราเลยมีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยลดความเสี่ยงเหล่านั้น นั่นก็คือ Safety Cutter นั่นเองค่ะ
มีด Safety Cutter คืออะไร
มีด Safety Cutter คือมีดคัตเตอร์ที่ใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานค่ะ โดยหลักๆแล้วจะเป็นใบมีดแบบหักไม่ได้ แล้วก็เป็นสปริงเด้งกลับ เพื่อให้ใบมีดเก็บเข้ามาอยู่ในตัวมีดเสมอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามันมีกี่ประเภท
ประเภทที่ 1 ใบมีดแบบไม่มีข้อสำหรับหัก
โดยปกติแล้วนะคะ ใบมีดคัตเตอร์ที่เราใช้เนี่ยจะมีข้อสำหรับหัก เวลาหมดคมแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมันใช่ไหมคะโดยการหัก ทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะกระเด็นเข้าตาเราหรือว่าเข้าส่วนอื่นๆของร่างกายเราค่ะ เราก็เลยแนะนำนะคะให้ใช้ใบมีดแบบไม่มีข้อหักค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ตัวใบนะคะก็จะไม่มีข้อหักแบบนี้
เปรียบเทียบระหว่างใบมีดที่มีข้อสำหรับหักกับใบมีดที่ไม่มีข้อสำหรับหัก ประเภทที่ 2 การใช้ด้ามมีดแบบสปริงเด้งกลับ หรือแบบสปริงเด้งกลับเมื่อกรีดสุดชิ้นงาน
โดยปกตินะคะด้ามคัตเตอร์ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีตัวล็อกสำหรับล็อกไม่ให้ใบเนี่ยมันกลับเข้าไปในด้าม ทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยลืมเก็บใบเข้าไปในด้าม เราเลยมีด้ามนะคะที่เป็นแบบสปริงเด้งกลับเพื่อลดปัญหานั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของใบมีดที่เป็นสปริงเด้งกลับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถกรีดได้ปกติเลย และพอเวลาเราใช้งานเสร็จปล่อยมือปุ๊บ ใบมีดก็จะเด้งกลับเข้ามาอยู่ในด้ามปกติเลยค่ะ ส่วนอีกตัวนะคะจะเป็นสปริงเด้งกลับแบบ เมื่อกรีดสุดชิ้นงานแล้วมันจะเด้งกลับนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พอเรากรีดไปเมื่อเรากรีดสุดชิ้นงานหรือว่าน้ำหนักที่เรากดลงเนี่ยหมดแล้วเนี่ยใบมีดก็จะเด้งกลับทันที ตัวนี้จะช่วยลดโอกาสในการแฉลบค่ะ
ประเภทที่ 3 การใช้ด้ามมีดแบบตะขอ
แบบนี้นะคะจะเป็นการซ่อนคมของใบมีดไว้ในด้ามค่ะ มีความปลอดภัยสูง เพราะว่าส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปโดนตัวใบมีดได้ขณะที่เรากรีดชิ้นงานเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของด้ามมีดแบบตะขอนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า ร่างกายเราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปโดนใบมีดได้เลย เพราะว่าเขาเก็บคมไว้แบบนี้ ปลอดภัยสูงเลยทีเดียวค่ะ
ประเภทที่ 4 การใช้ใบมีดเซรามิก
ใบมีดพวกนี้เนี่ยนะคะก็จะสามารถตัดงานได้ทั่วไปเลยค่ะ แต่ที่ตัวใบเนี่ยจะมีความปลอดภัย ตัวใบมีดเซรามิกนะคะ ก็จะแตกต่างกับใบมีดเหล็กตรงที่ว่าเมื่อมันโดนมือนะคะ หรือว่าสัมผัสเข้าไปที่มือเนี่ยมันจะไม่บาดเหมือนพวกมีดเหล็กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับตัว Safety Cutter ก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ